ห้ามแทบไม่ทันครูจะไปส่งนักเรียนที่บ้านน้องถอดรองเท้าก่อนขึ้นรถกลัวรถครูเลอะเอ็นดูความน่ารักวันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวความน่ารักที่ถูกแชร์โดยผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งค่ะโดยเป็นช่วงเวลาที่คุณครูกำลังจะพาน้องนักเรียนคนนี้ไปส่งที่บ้านนะคะแต่ด้วยช่วงนี้เป็นฤดูฝนค่ะพื้นค่อนข้างเปียกน้องเลยตัดสินใจถอดรองเท้าก่อนขึ้นรถครูค่ะโดยคุณครูได้บรรยายคลิปเอาไว้นะคะว่าเด็กดีของครูซึ่งเราจะเห็นได้ว่าก่อนที่น้องจะขึ้นรถน้องได้ถอดรองเท้าก่อนที่จะเข้ามานั่งในรถของคุณครูนะคะจนคุณครูต้องบอกว่าทีหลังไม่ต้องถอดรองเท้านะครูก็ใส่รองเท้าขึ้นรถหนูก็ใส่ได้ใส่รองเท้าเลยครับหลังจากที่คลิปของคุณครูได้ถูกแชร์ออกไปก็เรียกได้ว่ากลายเป็นคลิปไวรัลที่มียอดคนเข้าชมมากกว่า 150,000 ครั้งเลยทีเดียวค่ะและยังมีคอมเมนต์มากมายที่เข้ามาชมความน่ารักของน้องไม่ว่าจะเป็นเอ็นดูน้องน่ารักมากคงกลัวรถครูเลอะคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าที่บ้านคงอบรมมาดีมากคงเกรงใจคุณครูคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าได้รับการอบรมมาอย่างดีเลยขอให้รักษาไว้นานๆนะคะใครเห็นใครก็รักค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ